ละ อ๋อสันเช็คกัน เช็คกัน อ่ะตามแล้ว มาทำเลยมาเอาไปเปิดของขวัญมานั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงอ่ะนั่งลง นั่งลงน่นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันตัวตุ่นตัวตุ่นสองตัวเนี่ย ตุ่นกับพี่มาร์คโอ้พี่มาร์ค จ้ะ แจ็คสัน มาเช็ดเนี่ยนี่ก่อน ผ้าไปไหนละแม็กกี้เอาผ้ามา ใส่กินน้ำ นี่ตาเช็ดให้ อ๋อเสร็จแล้ว เอามานี่ก่อนเช็ดเลย จ้ะ จ้ะ จ้ะแจ็คสัน จ้ะจ้ะพี่มาร์คจ้ะโอเค ยังไงเนี่ย เต็ม พี่มาร์ค จ้ะจ้ะมีดบาด อะไรพี่มา อืม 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 อะไรของพี่มาเนี่ย พี่มา พี่มา เอามาเวลที่นั่งเลยเต็มจอเลยเนี่ย นะ นั่งเต็มจอเลย หญิงนั่งต่างหญิงนั่งอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดี นั่งดีๆจ้ะ จ้ะ อะไรนี่
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล
โน้ไปไหนอะ โน้ไปไหน โน้ โน้
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
ตาเปียผมไง
เริ่มจากหนึ่ง
เอามาหวีมาหวี
หัวใจชื่อว่าซอมบี้
ทำไมน้ำโชค้
โอ วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี
นั่งลง
ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ
ไปซักผ้ากัน
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้า
น้ำไม่ไหลอ่ะเดี๋ยวตาจะซัก
บ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา
แจ็คกี้
ไม่มีวันไหนที่เดียวดาย
นั่งไงลูก
แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวาน
เอาเธอนั่งลงมานั่งลง
ที่อบอุ่น โอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว
ไม่ตา ไม่แปลกตา
น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำหากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตาย
นี่หญิง วันนี้ตาไม่ได้อาบน้ำ เมื่อวานอาบน้ำไปสองตัว คือหญิง แม็กกี้แล้วก็พี่มาร์ค วันนี้ว่าจะอาบอีกฝนตก น้ำไม่ไหลอีก ไม่ อาบที่เหลือ
ในนิทานบทสุดท้ายของเรา
เอาคิดไปเมื่อวาน นั่งแบบ นั่งแบบสบาย
โอ้ เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
ที่อาจารย์
ความรักของเธอไม่เคยจางหาย
หญิงเสียงใครมา
แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป
ไม่ได้นะหญิง ตั้งนานแล้วเนี่ย
แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ
หญิงเห็นตั้งนานละ ลงมาพี่หญิง
ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ
เดี๋ยวเห็นนาน
ของวายู
นั่งนานเลยทุกคน ดูท่านั่งเขา
ทุกตัวจะอยู
ไม่ได้มาโพสใกล้ๆทุกคน่ท่านั่งเขาแบบ นั่งชันเข่าอะ
ตลอดไป
<laughs> น่ารักน่ารักหญิง สักก่อนนะสักก่อนนะ หญิงรักตาไหม หญิงรักตาไหม หญิงรักตา ตาก็รักหนูนะ แจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสันมันดีดิ แจ็คสันมันนี่กันดิ แจ็คสัน ชาเล็กแจ็คสันมาวิว ถ้าว่าหญิงนั่งนานไปไหม นั่งนานไปไหมนั่งสบาย ตาจะไปทำงานแล้วหญิง ตาพักก่อนตา หนูเห็นตาทำตลอดเลยงานตาต้องพักก่อน อะไรเนาะ เธอไม่ต้องการเธอนวดให้ฉันนี่เนาะเธอนั่งลงก่อนเธอนวดให้ฉันหน่อยดิเธอนั่งลงนั่งลงสองสาวเธอต้องสามัคคีกันนะลูกนะ เป็นพี่น้องกันแล้วต้องสามัคคีกัน ให้หญิงนั่งตัก ไม่เอาลูกไม่เอา นั่งลงดีๆลูก จะไปไหนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
หมาน้อยนาโนตัวเล็กแต่ใจใหญ่
จะไปไหนรีบไปไหน
ไม่เคยกลัวใครยกเว้นคุณแม่ซอมกับคุณตา
รู้ตาหนูรู้แล้ว อะไรหนู
เสียงดังแสบสาวิ่งวุ่นทุลาน คอยเช็คตรวจงานเป็นเจ้าระเบียบประจำบ้าน
อย่าซ้ำ มาเลีย หน้าเลียตาก็เดินไปแล้วนะ แม็กกี้ ไม่กัน นี่กันอะไรต่อ ตาจะบอกว่า หนูทำอะไรอยู่ตาเห็นอยู่ข้างหลัง ตาเห็นผมด้วยใช่ ตาเห็นด้วย ยังไงลูก แม็กกี้ ฉันมาอ้อนตาอะไรนะแม็กกี้ ฉันนั่งตักอยู่นะแม็กกี้เธอ <laughs> แม็กกี้หนัก เวลานั่งตักตานี่ตาโหตาปวดขาเลยแต่หญิงก็เริ่มหนักแล้วนะ โอเค โอเคหญิงเตรียมตัวที่จะเช็ดตัวแล้วโอเคลุก ไปเดี๋ยวตาไปซักผ้าก่อนนะ โอ้ตาไปซักผ้าก่อน เช็ดตัวแล้ว พวกเราก็ขอบคุณมากครับขอบคุณออเดอร์ทุกท่านเลยที่ อุดหนุนพวกเราเนาะเด็กๆก็มาขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่อุดหนุนพวกเราครับ เราช่วยคุณตา ขอบคุณมาก ก็พวกเราขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกออเดอร์เลยครับที่อุดหนุนพวกเราก็ทั้ง7ประจันบานก็มาขอบคุณเนาะก็อุดหนุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับพวกเราก็ มีกำลังใจมีพลัง
ลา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  ลาลาอาอาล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 า หมาน้อยนาโนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ไม่เคยกลัวใครยกเว้นคุณแม่ซอมกับคุณตา เสียงดังแสบสาวิ่งวุ่นทุลาน คอยเช็คตรวจงานเป็นเจ้าระเบียบประจำบ้าน เป็นคู่ซีกับพี่ยังคู่ปรับลุงแจ็คสัน ขนมน่ารัก ดวงตาวิงวิงทุกวัน คุณตาคอยกอดคอยฟัดคอยหอม หัวใจดวงน้อยอบอุ่นเหมือนอยู่ในอ้อมแขน นาโนรักตาโลกของนก